อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะวันศุกร์ที่ 10 กันยายนนะคะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ ก็จะมาพบกับคุณครูในวิชาดูอานะคะ ก่อนเริ่มเรียนวิชาดูอานะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ อ่านดูอาก่อนเริ่มเรียนด้วยนะคะร็อบบิชเราะห์ลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน วิชาดูอาวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ ก็จะมาเรียนดูอาบทใหม่นะคะ แต่เหมือนเดิมนะคะ เราก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เราก็จะต้องทบทวนนะคะดูอาที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ วิชาดูอานะคะ ชั้นป .3 นะคะดูอาที่1นะคะดูอาก่อนทำน้ำละหมาดบิสมิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาห์ มีใครได้นำดูอานี้ไปใช้บ้างหรือยังคะ ต่อมาค่ะดูอาที่2ดูอาขณะทำน้ำละหมาดอัลลอฮุมมักฟิรลีดัมบีวะวัสซิอลีฟีดารีวะบาริกลีฟีริสกี ดูอาที่3ดูอาหลังทำน้ำละหมาดอัลลอฮุมมะจอัลนีมินัตตะวาบีนวะจอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีน อันนี้เป็นดูอาหลังทำน้ำละหมาดนักเรียนคนใดได้นำไปปฏิบัติแล้วบ้างคะมาชาอัลลอฮ์นะคะให้นักเรียนนำไปปฏิบัติหลังจากที่ นักเรียนอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วนะคะ ก็อ่านดูอาบทนี้ได้เลยนะคะ ดูอาที่4ดูอาให้ผู้เลี้ยงอาหาร อัลลอฮุมมะบาริกลาฮุมฟีมารอซักตะฮุมวัฆฟิรลาฮุมวัรฮัมฮุมอันนี้เป็นดูอาให้ผู้เลี้ยงอาหารนะคะ หากผู้ใดนำอาหารมาให้นักเรียนนะคะ หรือมีคนนำอาหารมาให้เราหรือเราไปให้ใครนะคะ ถ้าเราไปให้คนอื่นเขาก็จะอ่านดูอานี้ให้เรานะคะ เช่นเดียวกันถ้าเราได้รับอาหารนะคะ หรือของกินนะคะ จากผู้ใดที่เขาเอามาเลี้ยงเรานะคะ เราก็อ่านดูอาบทนี้นะคะ ได้เลยนะคะ ต่อมาดูอาที่5นะคะดูอาล่าสุดที่เราได้เรียนไปดูอาที่5ดูอาเมื่อเห็นพี่น้องมุสลิมมีความสุข อัฎฮะกัลลอฮุซินนะกะนะคะอันนี้ก็เป็นดูอาที่ขอให้พี่น้องมุสลิมนะคะ ต่อมาวันนี้ค่ะดูอาที่เราจะเรียนกันก็คือดูอาบทใหม่นะคะ ดูอาที่6นะคะดูอาอิฟติตาห์นะคะ นะคะ ชื่อดุอาก็คุ้นแล้วใช่ไหมคะ ใช้ในละหมาด5เวลาเลยนะคะละหมาดสุนัตก็ใช้ละหมาดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะใช้ดุอาบทนี้นะคะ แล้วคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนก็น่าจะท่องได้แล้วนะคะ อินชาอัลลอฮ์ เรามาเริ่มกันเลยนะคะดุอาที่6ดุอาอิฟติตาห์นักเรียนอ่านตามคุณครูไปเลยนะคะดุอาที่6ดุอาอิฟติตาห์ ดูที่ลูกศรนะคะวัจญะตุ วัจญะตุ วัจฮียลิลลาซี วัจฮียลิลลาซี ฟะตอรัสสมา ฟะตอรัสสมา ฟะตอรัสสมาวาติวัลอัรฎ ฟะตอรัสสมาวาติวัลอัรฎ ฮะนีฟัมมุสลิมันวะมาอะนะ ฮะนีฟัมมุสลิมันวะมาอะนะมินัลมุชริกีน มินัลมุชริกีน ทวนใหม่นะคะวัจญะตุวัจฮียลิลลาซีฟะตอรัสสมาวาติวัลอัรฎ ฮะนีฟัมมุสลิมันวะมาอะนะมินัลมุชริกีน อินนะศอลาตี อินนะศอลาตีวะนุสุกี วะนุสุกี วะมะฮยายะ วะมะฮยายะ วะมะมาตี วะมะมาตี ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ อินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลาชะรีกะละฮู ลาชะรีกะละฮู วะบิดาลิกะ วะบิดาลิกะ อุมิรตุ อุมิรตุ วะอานะมินันมุสลิมีน วะอานะมินันมุสลิมีน ง่ายไหมคะนักเรียนอ่านง่ายนะคะ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่อ่านได้แล้วนะคะแต่ทีนี้อ่านได้แล้วนักเรียนอาจจะ ผิดบ้างนะคะ ออกเสียงไม่ชัดบ้างนะคะก็มาฝึกนะคะ เอาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ท่องได้แล้วก็ต้องถูกต้องด้วยนะคะ มาพร้อมอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะดูอาที่6ดูอาอิฟติตาห์ วัจญะตุวัจฮียลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ ฮะนีฟัมมุสลิมันวะมาอะนะมินัลมุชริกีน อินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลาชะรีกะละฮูวะบิดาลิกะอุมิรตุวะอะนะมินัลมุสลิมีน นะคะนักเรียน คุณครูนะคะ สังเกตในละหมาดนะคะ ที่นักเรียนละหมาดที่โรงเรียน นักเรียนจะสับสนตรงนี้วะอานะมินัลมุชริกีนนะคะ แล้วก็วะอานะมินัลมุสลิมีนนะคะวะอานะมินัลมุชริกีนก่อนนะคะ นักเรียน อีกหนึ่งครั้งรอบสุดท้ายไปพร้อมกันเลยค่ะดูอาที่ 6 ดูอาอิฟติตาห์ วัจญะตุวัจฮียลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ ฮะนีฟัมมุสลิมันวะมาอะนะมินัลมุชริกีน อินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลาชะรีกะละฮูวะบิดาลิกะอุมิรตุวะอะนะมินัลมุสลิมีน อันนี้ก็เป็นดูอาอิฟติตานะคะมาดูมอบหมายงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนท่องดูอาที่ 6 นะคะ ก็คือดูอาอิฟติตาที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใครท่องได้แล้วก็ท่องให้ผู้ปกครองฟังนิดนึงนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อนะคะส่วนใครที่ยังท่องไม่ได้หรือท่องไม่คล่องนักเรียนมาเปิดคลิปวิดีโอดูวนซ้ำๆย้ำๆนะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เองนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ วิชาดูอาวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูต้องขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์